สวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่ พวกเขาหลอกเรามานานกว่า สี่สิบ ปีแล้วครับ และเครื่องดื่มที่ดูเหมือนจะสุขภาพดีในตู้เย็นของบ้านเรากว่า แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในตอนนี้อาจกำลังทำร้ายคุณอย่างเงียบๆ มันทำให้น้ำตาลพุ่งสูงเร็วยิ่งกว่าการกินโดนัทเสียอีก ผมหมอเลโอนาร์ด ฮาเวีย จะขอมาเปิดเผยความลับที่บริษัทเครื่องดื่มซ่อนไว้ เพื่อปกป้องสุขภาพและความเป็นอิสระของคุณพ่อคุณแม่ทุกคนครับ บทที่หนึ่ง ทำความเข้าใจเกี่ยวกับกลไกทางชีวภาพหรือรากแก้วของปัญหาน้ำตาลในเลือด คุณพ่อคุณแม่ครับ ก่อนที่เราจะไปดูรายชื่อเครื่องดื่มอันตราย เราต้องมาทำความเข้าใจกับต้นตอของปัญหากันก่อนครับ สิ่งที่ผมกำลังจะบอกต่อไปนี้ คือความลับที่อุตสาหกรรมเครื่องดื่มไม่อยากให้คุณรู้ นั่นคือความแตกต่างที่มหาศาล ระหว่างการเคี้ยวผลไม้กับการดื่มน้ำผลไม้ครับ หลายคนเชื่อว่าน้ำผลไม้คั้นสดหนึ่งแก้วกับส้มสดๆสองลูกให้ประโยชน์เหมือนกัน เพราะมันมาจากต้นเดียวกัน แต่นั่นคือความเข้าใจที่ผิดมหันต์และกำลังส่งผลเสียต่อร่างกายของคุณพ่อคุณแม่อย่างรุนแรงครับ ในมุมมองของหมอที่ดูแลผู้สูงอายุมานาน ผมอยากให้คุณพ่อคุณแม่มองว่าใยอาหารหรือกากใยในผลไม้ เปรียบเสมือนเขื่อนกั้นน้ำหรือกำแพงป้องกันที่มีค่าที่สุดครับ เมื่อเรากินส้มทั้งลูก ร่างกายต้องใช้เวลาในการเคี้ยวและย่อย ใยอาหารเหล่านี้จะคอยควบคุมให้น้ำตาลฟรุกโตสค่อยๆไหลเข้าสู่กระแสเลือดอย่างช้าๆ ใช้เวลา สองถึงสาม ชั่วโมง ทำให้ร่างกายจัดการน้ำตาลได้ทัน แต่เมื่อคุณพ่อคุณแม่เลือกที่จะดื่มน้ำผลไม้ เขื่อนกั้นน้ำนี้จะถูกทำลายทิ้งไปทันทีครับ น้ำตาลปริมาณมหาศาลจะกลายเป็นน้ำหลากที่พุ่งเข้าจู่โจมร่างกายโดยไม่มีอะไรมาขวางกั้นเลยครับ ทำไมเรื่องนี้ถึงกลายเป็นเรื่องอันตรายถึงชีวิตสำหรับวัยเกษียณอย่างพวกเรา นั่นเป็นเพราะกลไกการทำงานของร่างกายที่เปลี่ยนไปตามวัยครับ ตับและตับอ่อนของเราไม่ได้แข็งแรงเหมือนตอนอายุ ยี่สิบ ปีต่อไปแล้วครับ เมื่อน้ำตาลในรูปแบบของเหลวพุ่งเข้าสู่กระแสเลือด ร่างกายของผู้สูงอายุจะไม่สามารถผลิตอินซูลินออกมาจัดการน้ำตาลได้รวดเร็ว และมีประสิทธิภาพเท่าเดิมอีกต่อไปครับ การที่น้ำตาลพุ่งสูงเกินไปซ้ำแล้วซ้ำเล่าจะยิ่งเร่งให้เกิดภาวะดื้ออินซูลิน ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของโรคเบาหวานและความดันโลหิตสูงครับ ผมอยากให้คุณพ่อคุณแม่ลองนึกภาพตามนะครับ เมื่อน้ำหวานเข้าสู่ร่างกายเพียงแค่ สิบ นาทีเท่านั้นครับ น้ำตาลจะพุ่งตรงไปที่ตับของคุณทันที โดยไม่ผ่านกระบวนการย่อยที่เหมาะสม ตับจะเกิดอาการช็อกและเปลี่ยนน้ำตาลเหล่านั้นให้กลายเป็นไขมันพอกตับในทันทีครับ ในขณะเดียวกัน ตับอ่อนจะเกิดอาการตื่นตระหนกอย่างรุนแรง และเร่งผลิตอินซูลินออกมาในปริมาณมหาศาล เพื่อดึงน้ำตาลออกจากเลือดให้เร็วที่สุดก่อนที่มันจะไปทำลายหลอดเลือด ของคุณครับ ผลที่ตามมาคือระดับน้ำตาลในเลือดจะร่วงดิ่งลงอย่างรวดเร็วเกินไปครับอาการที่ตามมาคือสิ่งที่น่ากลัวที่สุดสำหรับผู้สูงอายุครับ คุณพ่อคุณแม่จะเริ่มรู้สึกหน้ามืด เวียนศีรษะ ใจสั่น และมือไม้สั่นครับ หลายคนเข้าใจผิดว่านี่คืออาการขาดน้ำตาล แล้วไปดื่มน้ำหวานเพิ่ม แต่ความจริงมันคือผลกระทบจากการที่น้ำตาลร่วงเร็วเกินไปครับ อาการหวิวๆและงนเงินแบบนี้เองครับ ที่เป็นสาเหตุหลักของการหกล้มในบ้านครับสำหรับคนวัย หกสิบ ปีขึ้นไป การล้มเพียงครั้งเดียวอาจหมายถึงการต้องนอนติดเตียงไปตลอดชีวิต หรือเสียความเป็นอิสระในการดูแลตัวเองไปอย่างถาวรครับ มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่น่าตกใจจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดระบุว่าการดื่มน้ำผลไม้เพียงวันละหนึ่งแก้ว จะเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคเบาหวานประเภทที่สองได้สูงถึงร้อยละยี่สิบเอ็ดครับ ในขณะที่การกินผลไม้สดกลับช่วยลดความเสี่ยงได้ครับ นั่นเป็นเพราะร่างกายของเราถูกออกแบบมาให้จัดการกับอาหารที่มีกากใยเท่านั้นครับ ยิ่งอายุมากขึ้น การรักษาความเสถียรของน้ำตาลในเลือดจึงเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดในการรักษาความแข็งแรงของสมองและร่างกายครับ นี่คือเรื่องราวของ พ่อสมชายซึ่งเป็นคนไข้ของผมเองครับ พ่อสมชายเป็นอดีตคุณครูที่ดูแลสุขภาพตัวเองดีมาก พ่อดื่มน้ำส้มคั้นสดฝีมือลูกหลานทุกเช้า เพราะเชื่อว่าได้วิตามินซีสูงครับ แต่พ่อมักจะมาบ่นกับหมอเสมอว่าทำไมหลังกินข้าวเช้าไปสักพักถึงรู้สึกวิววิวเหมือนจะวูบเดินเหินไม่มั่นคงเหมือนเก่าครับ พ่อกังวลมากจนไม่กล้าออกไปเดินเล่นในสวนคนเดียว เพราะกลัวจะล้มครับ หลังจากผมให้พ่อลองตรวจน้ำตาลหลังดื่มน้ำส้ม พ่อตกใจมากครับที่เห็นตัวเลขพุ่งไปเกือบสองร้อยแล้วร่วงลงมาเหลือไม่ถึงเจ็ดสิบในเวลาไม่นานครับ เมื่อผมขอให้พ่อหยุดดื่มน้ำส้มแล้วเปลี่ยนมาเคี้ยวส้มสดๆแทนวันละหนึ่งลูก อาการเวียนหัวเหล่านั้นหายไป เป็นปลิดทิ้งครับพ่อสมชายกลับมาเดินเหินได้อย่างมั่นใจและออกไปทำสวนได้เองเหมือนเดิมครับ เพราะฉะนั้นผมขอแนะนำให้คุณพ่อคุณแม่ หยุดพฤติกรรมการดื่มน้ำผลไม้คั้นทุกชนิดตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำส้มคั้นเองที่บ้าน หรือน้ำผลไม้กล่องที่ซื้อจากซูเปอร์มาร์เก็ตครับ โปรดจำไว้ว่าผลไม้สดคือยาที่ดีที่สุดเมื่อมันอยู่ในรูปของผลสดๆเท่านั้นครับใยอาหารคือยันคุ้มกันภัยที่ธรรมชาติมอบให้มาคู่กับน้ำตาลครับ อย่าทำลายมันทิ้ง ด้วยการคั้นเป็นน้ำเลยครับ แนวทางปฏิบัติที่ง่ายที่สุดที่คุณพ่อคุณแม่เริ่มทำได้ทันทีคือ ให้ดื่มน้ำเปล่าที่อุณหภูมิห้องหนึ่งแก้วใหญ่ ทันทีที่ตื่นนอนเพื่อเติมความชุ่มชื้นให้ร่างกายครับ และหากต้องการความสดชื่นจากผลไม้ ให้เลือกกินผลไม้สดหลังมื้ออาหารที่มีโปรตีนและไขมันดีครับ เพราะโปรตีนจากไข่หรือปลาจะช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาลได้ดียิ่งขึ้นไปอีกครับ การปรับเปลี่ยนเพียงเล็กน้อยนี้จะช่วยปกป้องตับอ่อนของคุณพ่อคุณแม่ไม่ให้ทำงานหนักเกินไป และช่วยให้คุณพ่อคุณแม่มีความทรงจำที่แม่นยำ มีร่างกายที่มั่นคงและใช้ชีวิตวัยเกษียณได้อย่างมีความสุข โดยไม่ต้องพึ่งพาใครครับ อย่าลืมนะครับว่าสุขภาพที่ดีเริ่มต้นจากการเคี้ยวไม่ใช่การดื่มครับ บทที่สอง รายชื่อ เจ็ด เครื่องดื่มอันตรายที่ทำลายสุขภาพและน้ำตาลในเลือดของคุณพ่อคุณแม่ เรามาเริ่มไล่เรียงลำดับจากอันดับที่ เจ็ด ไปจนถึงอันดับที่ หนึ่ง ซึ่งเป็นเครื่องดื่มที่อันตรายที่สุดกันครับ ผมอยากให้คุณพ่อคุณแม่ตั้งใจฟังให้ดี เพราะบางอย่างอาจเป็นสิ่งที่คุณดื่มอยู่ทุกวันโดยไม่รู้ตัวเลยครับ ลำดับที่ เจ็ด น้ำดื่มปรุงแต่งรสหรือที่หลายคนรู้จักในนามน้ำวิตามินครับ อันตรายของมันคือการพรางตัว อยู่ภายใต้คำว่าน้ำดื่มสุขภาพ ครับ คุณพ่อคุณแม่มักจะเห็นโฆษณาว่ามีวิตามินสูงช่วยบำรุงนั่นบำรุงนี่ แต่ความจริงที่น่าตกใจคือ น้ำวิตามินหนึ่งขวดอาจมีน้ำตาลสูงถึง สามสิบสอง กรัม ซึ่งมากกว่าโดนัทสองชิ้นเสียอีกครับ เมื่อเราอายุมากขึ้น ตับของเราจะเปลี่ยนน้ำตาลฟรุกโตสเหล่านี้ให้กลายเป็นไขมันพอกตับได้เร็วกว่า สมัยหนุ่มสาวมากครับ อาการที่พบบ่อยคือคุณพ่อคุณแม่จะรู้สึกเพลียเรื้อรัง ปวดตามข้อและสมองตื้อ เหมือนคิดอะไรไม่ออกครับ งานวิจัยจากมหาวิทยาลัยเยลระบุว่าน้ำตาลในรูปแบบของเหลวแบบนี้จะทำให้ร่างกายหลั่งอินซูลินออกมาผิดปกติแม้จะเป็นน้ำตาลเทียมก็ตามครับ เหมือนกรณีของแม่สมศรีอายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปีครับ แม่ดื่มน้ำวิตามินทุกวันเพราะคิดว่าช่วยบำรุงสายตา แต่ผลคือค่าน้ำตาลสะสมพุ่งสูงจนเกือบต้องกินยาเบาหวานครับ หมอจึงขอให้แม่หยุดดื่มน้ำเหล่านั้นทันที และเปลี่ยนมาดื่มน้ำเปล่าบีบมะนาวสดแทนครับ เพียงแค่เปลี่ยนมาดื่มน้ำเปล่าธรรมชาติ ร่างกายของแม่สมศรีก็กลับมาสดชื่น และค่าน้ำตาลก็ลดลงเป็นปกติครับ ลำดับที่ หก สมูทตี้ หรือผักผลไม้ปั่นครับ หลายคนเสียใจเมื่อหมอบอกว่าสมูทตี้อันตราย เพราะคุณพ่อคุณแม่คิดว่าการปั่นผลไม้สดๆ คือการได้รับสารอาหารครบถ้วน แต่ความจริงคือการปั่นด้วยใบมีดความเร็วสูง ได้ทำลายใยอาหารไปจนหมดสิ้นครับ ร่างกายจะดูดซึมน้ำตาลได้เร็วขึ้นถึงร้อยละสามสิบแปด เมื่อเทียบกับการกินเป็นลูกครับสำหรับผู้สูงอายุ การที่น้ำตาลพุ่งเร็วแบบนี้จะทำให้ตับอ่อนทำงานหนักจนล้าครับ อาการที่เห็นได้ชัดคือความหิวที่รุนแรงหลังดื่มไปได้ไม่นาน และรู้สึกวิววิวเหมือนจะเป็นลมครับ ผมมีคนไข้ชื่อพ่อสมศักดิ์ดิษอายุ หกสิบแปด ปี พ่อดื่มสมูทตี้ทุกเช้าเพราะเคี้ยวผลไม้ลำบาก แต่ค่าน้ำตาลของพ่อพุ่งไปถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรครับ หมอจึงแนะนำให้พ่อหยุดปั่นแล้วค่อยๆเคี้ยวผลไม้สดชิ้นเล็กๆแทน เพื่อให้เอนไซม์ในน้ำลายได้ทำงานและชะลอการดูดซึมน้ำตาลครับ พ่อสมศักดิ์ทำตาม แล้วพบว่าน้ำตาลนิ่งขึ้นมาก และไม่รู้สึกหิวบ่อยอีกเลยครับ ลำดับที่ ห้า น้ำสกัดเย็นราคาแพงครับ คุณพ่อคุณแม่หลายท่านยอมจ่ายเงินขวดละเป็นร้อย เพราะเชื่อว่ามันคือทางลัดสู่สุขภาพดี แต่น้ำสกัดเย็นขาดใยอาหารโดยสิ้นเชิง และที่อันตรายกว่านั้นคือมันเข้มข้นไปด้วยสารออกซาเลตจากผักใบเขียวปริมาณมหาศาลครับ เมื่อเราอายุมากขึ้นไตของเราจะกรองสารเหล่านี้ได้ยากขึ้นนำไปสู่การเกิดนิ่วในไตได้ง่ายมากครับเหมือนกรณีของแม่พิสมัยอายุ เจ็ดสิบสาม ปีครับแม่ดื่มน้ำเขียวสกัดเย็นทุกวันจนเกิดอาการปวดหลังอย่างรุนแรงและพบว่าเป็นนิ่วในไตครับแถมค่าน้ำตาลก็ยังอยู่ในเกณฑ์เสี่ยงเบาหวานด้วยครับหมอจึงแนะนำให้แม่หยุดดื่มน้ำสกัดเย็นและเปลี่ยนมาทานผักต้ม ผักนึ่งหรือทำแกงจืดแทนครับ เพราะความร้อนจะช่วยลดสารที่เป็นอันตราย และเรายังได้กากใยที่ช่วยกวาดล้างของเสียในลำไส้ด้วยครับลำดับที่ สี่ เครื่องดื่มเกลือแร่สำหรับนักกีฬาครับเครื่องดื่มชนิดนี้ ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อผู้สูงอายุที่เดินเล่นในหมู่บ้านครับแต่มันถูกออกแบบมาเพื่อนักกีฬาที่เสียเหงื่ออย่างหนัก มันมีส่วนผสมของน้ำตาลและโซเดียมที่สูงมากครับซึ่งเป็นอันตรายต่อระบบความดันโลหิตและหัวใจของคนวัยเกษียณครับการได้รับโซเดียมมากเกินไปจะทำให้ร่างกายบวมน้ำและหัวใจต้องทำงานหนักขึ้น ครับพ่อประเสริฐอายุ เจ็ดสิบหก ปี เป็นคนไข้ที่ดื่มเกลือแร่ทุกครั้งหลังเดินออกกำลังกายเพราะกลัวจะขาดน้ำ แต่ผลคือความดันของพ่อพุ่งสูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบหก ต่อ เก้าสิบสี่ จนต้องเพิ่มยาความดันครับ หมอสั่งให้พ่อหยุดเกลือแร่ทันทีและให้พกน้ำเปล่าผสมเกลือทะเลเพียงเล็กน้อยติดตัวแทนครับ เพียงเท่านี้ความดันของพ่อก็กลับมาคงที่และไม่ต้องเพิ่มยาครับลำดับที่สาม น้ำดื่มเสริมวิตามินหรือน้ำฟังชันครับเครื่องดื่มประเภทนี้มักใช้ น้ำตาลฟรุกโตสแบบผลึกซึ่งเป็นอันตรายต่อตับอย่างมากครับ นอกจากนี้วิตามินสังเคราะห์ที่เติมลงไปในน้ำยังสร้างภาระหนักให้กับไตของผู้สูงอายุในการขับส่วนเกินออกครับคุณพ่อคุณแม่จะสังเกตได้ว่าจะมีอาการปวดปัสสาวะบ่อยและสีปัสสาวะผิดปกติครับงานวิจัยพบว่าน้ำตาลชนิดนี้จะทำให้เกิดไขมันสะสมที่หน้าท้องอย่างรวดเร็วครับเช่น แม่สุชาดาอายุ หกสิบเก้า ปี ที่บ่นว่าพุงใหญ่ขึ้นเรื่อยๆทั้งที่กินข้าวนิดเดียว แต่แม่ดื่มน้ำเสริมวิตามินวันละสองขวดครับเมื่อแม่หยุดดื่มและเปลี่ยนมากินวิตามินจากมื้ออาหารหลักเช่นไข่ต้มและผักหลากสีวงเอวของแม่ก็ลดลงและร่างกายก็แข็งแรงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดครับลำดับที่สองน้ำผักบรรจุกล่องครับน้ำผักกล่องมักมีโซเดียมแฝงสูงถึงหกร้อยมิลลิกรัมต่อกล่องครับและยังมีสารไนเตรตเข้มข้นที่ส่งผลต่อความยืดหยุ่นของหลอดเลือดอย่างรุนแรง ในผู้สูงอายุครับอาการที่พบบ่อยคืออาการวูบขณะลุกขึ้นยืนหรือที่เรียกว่าความดันต่ำ เมื่อเปลี่ยนท่าทางครับพ่อชาติชัยอายุ เจ็ดสิบสี่ ปีดื่มน้ำบีทรูทกล่องเพราะอยากบำรุงเลือดแต่พ่อกลับวูบจนล้มหัวฟาดพื้นครับหมอจึงให้พ่อเลิกดื่มน้ำผักกล่องและเปลี่ยนมาทานแครอทถลวกหรือผักนึ่งแทนครับเพราะนอกจากจะได้สารอาหารครบแล้วพ่อยังได้กากใยที่ช่วยป้องกันอาการท้องผูกซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ของผู้สูงอายุอีกด้วยครับลำดับที่หนึ่งน้ำผลไม้ หนึ่งร้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือที่หมอเรียกอย่างน่ากลัวว่าเพโชคาตเงียบครับนี่คือสิ่งที่อันตรายที่สุดเพราะคุณพ่อคุณแม่คิดว่ามันปลอดภัยที่สุดครับน้ำส้มหนึ่งแก้วทำจากส้มถึงสี่ลูกแต่ไม่มีกากใยเลย มันคือน้ำตาลสกัดบริสุทธิ์ที่ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดพุ่งสูงยิ่งกว่าน้ำอัดลมเสียอีกครับ งานวิจัยจากฮาร์วาร์ดระบุชัดเจนว่า มันเพิ่มความเสี่ยงเบาหวานขึ้นร้อยละยี่สิบเอ็ดทันทีครับกรณีที่สะเทือนใจที่สุดคือยายยอมหลาอายุแปดสิบสองปีครับ ยายดื่มน้ำส้มคั้นเองทุกเช้ามาตลอดสี่สิบปี จนต้องกินยาเบาหวานและยาลดไขมันรวมสี่เม็ดต่อวันครับเมื่อยายยอมรับฟังหมอและเลิกดื่มน้ำส้มเปลี่ยนมาเป็นกินส้มสดวันละหนึ่งลูกแทน ภายในหกเดือนยายสามารถหยุดยาเบาหวานได้ทุกเม็ดครับ ยายร้องไห้ด้วยความดีใจเพราะไม่เคยคิดเลยว่าน้ำส้มที่ตั้งใจคั้นเองกับมือคือสิ่งที่ทำร้ายร่างกายยายมาตลอดครับคุณพ่อคุณแม่ครับโปรดหยุดเชื่อการตลาดที่บอกว่าน้ำผลไม้คือความสดชื่น ครับสุขภาพที่ยั่งยืนและความเป็นอิสระในการใช้ชีวิต ไม่ได้มาจากน้ำในขวดหรือน้ำในกล่องครับแต่มาจากผลไม้สดๆที่เราเคี้ยว ด้วยฟันของเราเองครับ จงทิ้งเครื่องดื่มอันตรายเหล่านี้ไปและกลับมาดื่มน้ำเปล่าที่บริสุทธิ์ที่สุดเพื่อร่างกายที่แข็งแรงของคุณพ่อคุณแม่เองนะครับบทที่สาม สาม การจับคู่ที่อันตรายถึงชีวิตหรือที่หมอเรียกว่าความหายนะทางโภชนาการตอนนี้เรามาถึงส่วนที่สำคัญที่สุดครับหมออยากให้คุณพ่อคุณแม่ตั้งใจฟังให้ดีนะครับเพราะแม้ว่าเราจะพยายามเลือกเครื่องดื่มที่ดีแล้ว แต่ถ้าเรายังจับคู่ผิดวิธี มันก็เหมือนกับการวางระเบิดเวลาไว้ในร่างกายของเราเองครับการจับคู่ที่ผิดพลาดข้อแรกคือการดื่มของหวานตอนท้องว่างครับเมื่อท้องของคุณพ่อคุณแม่ว่างเปล่าไม่มีอาหารไม่มีโปรตีนหรือไขมันดีมาคอยรองรับน้ำตาลฟรุกโตสจากน้ำผลไม้จะพุ่งผ่านผนังกระเพาะเข้าสู่กระแสเลือดโดยตรงในเวลาไม่ถึงสิบนาทีครับ ร่างกายของผู้สูงอายุไม่สามารถรับแรงกระแทกจากน้ำตาลที่พุ่งสูงขนาดนี้ได้ไหวครับผลคือตับอ่อนจะตกใจและเร่งส่งอินซูลินออกมามหาศาลทำให้น้ำตาลในเลือดร่วงดิ่งลงอย่างรวดเร็วจนคุณพ่อคุณแม่รู้สึกมือสั่นใจหวิวและหิวโรยน้ำตาลซ้ำแล้วซ้ำเล่าครับหมอเคยเจอคนไข้อย่างแม่สมใจครับแม่ดื่มน้ำส้มคั้นก่อนกินข้าวเช้าทุกวันจนเวียนหัวเหมือนจะวูบ หมอจึงบอกแม่ว่าให้หยุดดื่มตอนท้องว่างเด็ดขาดครับถ้าจะดื่มจริงๆต้องดื่มพร้อมมื้ออาหารที่มีโปรตีนอย่างไข่ต้มเพื่อเป็นเกราะกำบังให้น้ำตาลครับการจับคู่ที่อันตราย ข้อที่สองคือการดื่มน้ำผลไม้ร่วมกับอาหารประเภทแป้งหรือคาร์โบไฮเดรตครับ เช่น การดื่มน้ำส้มคู่กับขนมปังข้าวเหนียวสังขยา หรือปาท่องโก๋ครับ สิ่งนี้คือการสร้างพายุอินซูลินในกระแสเลือดครับ เพราะแป้งจะเปลี่ยนเป็นน้ำตาล และเมื่อมาเจอกับน้ำตาลจากน้ำผลไม้ ร่างกายจะเกิดภาวะดื้ออินซูลินอย่างรุนแรง และถาวรครับ เซลล์ในร่างกายจะเริ่มปิดประตูและไม่ยอมรับอินซูลินอีกต่อไป ส่งผลให้คุณพ่อคุณแม่รู้สึกเหนื่อยล้าอย่างมาก หลังกินเสร็จและเริ่มสูญเสียกำลังที่ขาไปทีละน้อยครับ หมอขอให้หยุดการจับคู่ที่ทำร้ายร่างกายนี้ทันทีครับ อย่ากินผลไม้พร้อมแป้งขัดขาว แต่ให้เปลี่ยนมาจับคู่ผลไม้กับถั่วหรือโยเกิร์ตธรรมชาติแทนครับ สุดท้ายคือการจับคู่ที่อันตรายถึงชีวิตที่สุด นั่นคือการดื่มน้ำผลไม้ร่วมกับการกินยาเบาหวานครับ ยาเบาหวานพยายามทำงานเพื่อลดน้ำตาล แต่การดื่มน้ำผลไม้กลับเป็นการเพิ่มน้ำตาลเข้าไปอย่างรวดเร็ว ร่างกายจะเกิดสภาวะน้ำตาลรถไฟเห่า ที่พุ่งขึ้นลงอย่างบ้าคลั่งตลอดทั้งวันครับ สิ่งนี้ทำลายผนังหลอดเลือดหัวใจและสมองโดยตรง และเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคอัมพาตและภาวะช็อกจากการที่น้ำตาลต่ำเกินไปอย่างมหาศาลครับ คุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่กินยาเบาหวานอยู่ หมอขอร้องครับ ให้เลิกดื่มน้ำผลไม้ทุกชนิดทันที และโปรดปรึกษาหมอประจำตัวเพื่อปรับยาให้เหมาะสมครับ ความเสถียรของน้ำตาลคือหัวใจสำคัญ ที่จะช่วยให้คุณพ่อคุณแม่ยังคงความแข็งแรง และใช้ชีวิตได้อย่างเป็นอิสระครับ อย่าปล่อยให้การจับคู่ที่ผิดพลาดมาพรากความสุขในวัยเกษียณของคุณไปเลยนะครับ บทที่สี่ ระบบ เจ็ด ขั้นตอนเพื่อการเปลี่ยนแปลงชีวิต และกู้คืนสุขภาพในทันที ตอนนี้คุณพ่อคุณแม่ครับ เรามาถึงส่วนที่สำคัญที่สุดของวิดีโอวันนี้แล้วครับ นั่นคือการลงมือทำครับ หมอไม่ได้อยากให้คุณพ่อคุณแม่แค่ฟังแล้วผ่านไป แต่อยากให้เริ่มเปลี่ยนตั้งแต่วินาทีนี้ เพื่อความแข็งแรงและความเป็นอิสระของคุณพ่อคุณแม่เองครับ มาดู เจ็ด ขั้นตอนง่ายๆที่ทำได้จริงกันครับ ขั้นตอนที่หนึ่ง คือการทำความสะอาดตู้เย็นของท่านในทันทีครับ เมื่อดูวิดีโอจบแล้ว หมอขอให้คุณพ่อคุณแม่เดินไปที่ตู้เย็น แล้วหยิบเครื่องดื่มทุกอย่างที่หมอพูดถึงออกมาครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำส้มคั้น น้ำวิตามิน หรือน้ำผักกล่องครับ ถึงแม้ท่านจะเสียดายเงินที่ซื้อมา หรือมันยังไม่หมดอายุ แต่หมอขอยืนยันว่าการเทพวกมันทิ้งคือการประหยัดเงินที่ชาญฉลาดที่สุดครับ เพราะเงินที่คุณพ่อคุณแม่ประหยัดจากการไม่ดื่มน้ำตาลเหล่านั้น คือเงินที่จะไม่ต้องไปจ่ายให้โรงพยาบาล เพื่อรักษาโรคเบาหวาน หรือโรคไตในอนาคตครับ ในทางชีวภาพนั้น น้ำตาลในรูปแบบของเหลวคือยาพิษที่ทำลายตับอ่อนและหลอดเลือดของผู้สูงอายุอย่างรวดเร็วครับ หมอเคยเจอคนไข้ที่เสียดายน้ำผลไม้ราคาแพง และพยายามดื่มให้หมดขวด สุดท้ายเขาต้องเสียเงินหลักหมื่น เพื่อรักษาอาการวูบ และค่าน้ำตาลที่พุ่งสูงครับ เพราะฉะนั้นจงเททิ้งให้หมดครับ อย่าเก็บไว้ทำร้ายตัวเองอีกเลยครับ ขั้นตอนที่สองคือการแทนที่ด้วยผลไม้สดทั้งลูกครับสำหรับทุกขวดที่คุณพ่อคุณแม่เททิ้งไป ให้แทนที่ด้วยผลไม้สดๆที่ยังไม่ผ่านการแปรรูปครับ หมอแนะนำให้เลือกผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ เช่น สตรอเบอรี่ หรือบลูเบอร์รี่ครับ เพราะผลไม้กลุ่มนี้มีน้ำตาลต่ำและมีกากใยสูงที่สุดครับ ใยอาหารเหล่านี้เองครับที่เป็นพระเอกตัวจริงในการสร้างกำแพงกั้นน้ำตาลไม่ให้พุ่งเข้าสู่กระแสเลือดเร็วเกินไปครับ หากคุณพ่อคุณแม่ชอบรสเปรี้ยวอมหวานของน้ำส้ม ให้เลือกกินส้มเขียวหวานสดๆแทนครับ การเคี้ยวจะช่วยกระตุ้นระบบย่อยอาหารให้ทำงานอย่างเป็นธรรมชาติ และทำให้ร่างกายอิ่มนานขึ้นครับ ขั้นตอนที่ สาม คือการปรับเปลี่ยนกิจวัตรในมื้อเช้าเสียใหม่ครับ คุณพ่อคุณแม่หลายท่านเคยชินกับการดื่มน้ำผลไม้เป็นอย่างแรกหลังตื่นนอน ซึ่งเป็นสิ่งที่อันตรายที่สุดครับ หมอขอให้เริ่มเช้าวันใหม่ด้วยน้ำเปล่าอุณหภูมิ ห้องหนึ่งแก้วใหญ่ครับ จากนั้นให้ทานมื้อเช้าที่เน้นโปรตีนและไขมันดีครับ เช่น ไข่ต้ม ปลา หรืออะโวคาโดครับ โปรตีนจะช่วยควบคุมระดับน้ำตาลให้คงที่ตลอดทั้งวันครับ หลังจากทานมื้อเช้าเสร็จแล้ว หากคุณพ่อคุณแม่อยากทานผลไม้ ให้ทานเป็นลำดับสุดท้ายของมื้อครับ การทำแบบนี้จะช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาลได้ดีที่สุด และช่วยป้องกันอาการเวียนหัวหรืออ่อนเพลียในช่วงสายของวันได้ครับ ขั้นตอนที่สี่ คือการฝึกอ่านฉลากโภชนาการอย่างจริงจังครับ จากนี้ไปก่อนจะซื้อเครื่องดื่มอะไรก็ตาม หมอขอให้คุณพ่อคุณแม่มองหาปริมาณน้ำตาลในฉลากครับ หากมีน้ำตาลเกินกว่า ห้า กรัมต่อหนึ่งหน่วยบริโภค หมอขอให้วางมันลงทันทีครับ และโปรดระวังคำว่าไม่เติมน้ำตาลหรือน้ำผลไม้แท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ดีครับ เพราะน้ำตาลที่มาจากผลไม้เองก็สามารถทำร้ายร่างกายคุณพ่อคุณแม่ได้ หากมันไม่มีกากใยครับ จงเลือกแต่เครื่องดื่มที่บริสุทธิ์ที่สุดนั่นคือน้ำเปล่า น้ำชาไม่ใส่น้ำตาลหรือกาแฟดำเท่านั้นครับ ขั้นตอนที่ห้า คือการสังเกตและจดบันทึกร่างกายภายใน สิบสี่ วันครับ หมออยากให้คุณพ่อคุณแม่ลองทำตามระบบนี้อย่างเคร่งครัดเป็นเวลา สอง สัปดาห์ครับ แล้วสังเกตความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นครับ โดยเฉพาะอาการเหนื่อยล้าหลังมื้ออาหาร อาการปวดข้อหรือความรู้สึกสมองตื้อเหมือนมีหมอกปกคลุมครับ เมื่อคุณพ่อคุณแม่หยุดเติมน้ำตาลล่วงเข้าสู่ร่างกาย การอักเสบในเซลล์เนี่ยจะลดลงอย่างเห็นได้ชัดครับ ภายใน สิบสี่ วัน คุณพ่อคุณแม่จะรู้สึกว่ามีความจำที่แม่นยำขึ้น มีเรี่ยวแรงมากขึ้น และที่สำคัญที่สุดคือจะรู้สึกมั่นคงขึ้นเมื่อเดินเหินครับ ความมั่นใจในสมดุลร่างกายจะกลับมาเพราะระดับน้ำตาลไม่พุ่งขึ้นลงเหมือนรถไฟเห่าอีกต่อไปครับ ขั้นตอนที่หกคือการตรวจสอบน้ำตาลในเลือดและทำงานร่วมกับแพทย์ประจำตัวครับ ขั้นตอนนี้สำคัญมากสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่กินยาเบาหวานอยู่ครับ เมื่อคุณพ่อคุณแม่หยุดดื่มน้ำผลไม้ ระดับน้ำตาลในเลือดจะลดลงอย่างรวดเร็วครับ ท่านอาจจำเป็นต้องปรับลดขนาดยาลงเพื่อป้องกันภาวะน้ำตาลต่ำเกินไปครับ หมอขอเน้นย้ำว่า ห้ามปรับยาเองเด็ดขาดครับ ให้จดบันทึกค่าน้ำตาลในแต่ละวัน แล้วนำไปปรึกษาคุณหมอที่ดูแลท่านอยู่ครับ บอกคุณหมอว่า เรากำลังปรับเรื่องการกินและเลิกน้ำผลไม้แล้ว เพื่อให้คุณหมอช่วยปรับแผนการรักษาให้ปลอดภัยที่สุดครับ ความสำเร็จในการเลิกยาเบาหวาน อยู่ที่ความร่วมมือระหว่างคุณพ่อคุณแม่และทีมแพทย์ครับ ขั้นตอนที่ เจ็ด คือการแบ่งปันความรู้และสร้างสังคมสุขภาพดีครับ อย่าเก็บความลับเรื่องสุขภาพนี้ไว้คนเดียวครับ ให้บอกคนในครอบครัว บอกเพื่อนบ้าน หรือส่งต่อข้อมูลนี้ในกลุ่มไลน์ของเพื่อนๆ วัยเกษียณครับ เมื่อเรามีกลุ่มเพื่อนที่ทำเหมือนกัน เราจะมีกำลังใจและทำได้นานขึ้นครับ นอกจากนี้ยังเป็นการปกป้องเพื่อนฝูงจากการถูกโฆษณา หลอกลวงครับ การบอกต่อคือการทำบุญที่ยิ่งใหญ่ เพราะท่านกำลังช่วยคนอื่นไม่ต้องทนทุกข์จากโรคเบาหวานหรือการหกล้มครับ นี่คือเรื่องราวของพ่อประดิษฐ์ครับ พ่ออายุ เจ็ดสิบสอง ปี และเคยติดการดื่มน้ำส้มกล่องทุกมื้ออาหารจนต้องกินยาเบาหวาน สาม เวลาครับ หลังจากที่พ่อประดิษฐ์เริ่มทำตามระบบ เจ็ด ขั้นตอนนี้ โดยเริ่มจากการเทน้ำส้มในตู้เย็นทิ้งทั้งหมด และเปลี่ยนมากินไข่ต้มกับผักสดในมื้อเช้าแทนภายในเวลาเพียงหนึ่งเดือน ค่าน้ำตาลของพ่อลดลงจนน่าตกใจครับ และที่สำคัญคืออาการปวดขาที่เคยมีมานาน หายไปเกือบหมดครับ พ่อบอกกับหมอว่า พ่อรู้สึกเหมือนได้ชีวิตใหม่กลับมาอีกครั้ง พ่อไม่ต้องกังวลเรื่องการฉีดอินซูลิน และสามารถกลับไปใช้ชีวิตได้อย่างเป็นอิสระเหมือนสมัยก่อนครับ คุณพ่อคุณแม่ครับ ความแข็งแรงไม่ได้อยู่ที่หญ้าที่เรากิน แต่อยู่ที่วินัยในการเลือกสิ่งที่ดื่มเข้าไปครับ เริ่มต้นก้าวแรกตั้งแต่วันนี้ด้วยการเทน้ำหวานทิ้งไปครับ เพื่อให้วันพรุ่งนี้เป็นวันที่คุณพ่อคุณแม่มีสุขภาพที่สดใส มีจิตใจที่เบิกบาน และมีความเป็นอิสระอย่างแท้จริงครับ หมอเชื่อมั่นว่าคุณพ่อคุณแม่ทำได้อย่างแน่นอนครับ ขอบคุณที่ไว้วางใจให้หมอเป็นเพื่อนร่วมทางสุขภาพครับ สุดท้ายนี้ความเป็นอิสระของร่างกายขึ้นอยู่กับน้ำตาลในเลือดที่เสถียรครับ เลิกดื่มน้ำผลไม้ แล้วหันมาเคี้ยวผลไม้สดแทนนะครับ หากคุณพ่อคุณแม่รักสุขภาพและไม่อยากโดนหลอกอีก อย่าลืมกดติดตามและแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนที่ท่านรักด้วยนะครับ เพื่อให้พวกเราทุกคนก้าวสู่วัยชราอย่างแข็งแรงและสง่างาม จำไว้นะครับว่าน้ำเปล่าเพียงพอแล้วสำหรับร่างกายเราเสมอ สวัสดีครับ